สวัสดีครับกำลังชม hackshoot Channel เราอยู่ในช่วงแกะกล่องรีวิวนะฮะสำหรับวันนี้ก็จะเป็นคิวของ Playstation Classic นะฮะสำหรับคนที่คิดถึงเกมเก่าๆวานๆนะฮะแบบว่าเก่าๆเลยนะฮะนี่เลยนะฮะ Playstation Classic วันนี้จะมาแกะกล่องตัวนี้ครับแต่จะให้ดูรอบๆกล่องก่อนนะครับผม มาครับเรามาแกะกล่องกันดีกว่าว่าด้านในมีอะไรกันบ้างนะฮะ กล่องก็สวยงามเล็กกระทัดรัดมากๆเลยแล้วก็น้ำหนักค่อนข้างเบามากนะฮะแกะออกมาก็มีกล่องสีขาวอีกชั้นหนึ่ง เราต้องทำการแกะมันอีกชั้นหนึ่ง นะดูซิว่ามันจะหนาสักกี่ชั้น เจอกล่องขาวอีกชั้นหนึ่งเป็นสามชั้นข้างในมีเครื่อง Playstation Classic นะฮะคิดถึง Play วันที่คุ้นเคยเลย แกะสักหน่อยนะฮะ มีการหุ้มพลาสติกไว้นะฮะออกมาดูนิดนึง สังเกตได้เลยนะครับมีปุ่ม power ปุ่ม reset ทางซ้าย แล้วก็เหมือนจะมีฝาปิดตรงนี้แล้วก็ปุ่ม open ซึ่ง open ไม่ได้ครับเหมือนมีไว้ทำเท่ แล้วก็ช่องเสียบจอยเป็นแบบ ยู เอส บี นะฮะมีการอัปเกรดนะฮะ ยู เอส บี ทั้งสองช่องเลย อันนี้ซูมให้ดูเลยนะครับอันนี้ด้านข้าง ทั้งสอง อ่าด้าน ใต้เครื่องนะครับด้านหลังช่องนี้ Action Replay ใส่ได้ไหม แกะเหมือนจะไม่ได้เลยครับไม่ได้ ด้านหลังก็จะมีช่อง เอช ดี เอ็ม ไอ เอาไว้ต่อกับทีวีนะครับแล้วก็ช่อง ยู เอส บี ไว้เสียบอะแดปเตอร์นะครับ ดูจากขนาดฝ่ามือผมกับเครื่องเกม Playstation Classic สิครับ เล็กกระติ๊ดเดียวจริงๆเผลอเบากว่าโทรศัพท์อีกนะครับ อ่ะเสร็จจากเครื่องเรามาดูอย่างอื่นต่อดีกว่านะครับ ข้างในนี้แน่นอนมันต้องเป็นจอยแน่ๆครับ ให้มาถึงสองอัน จัดว่าแจ่ม แกะมาดูก็ สวยงามอย่างที่เห็นฮะ คลาสสิกจริงๆ แล้วมาดูขั้วเสียบนะฮะที่ผมบอกว่าเป็น ยู เอส บี นะครับนี่เลย ทำเหมือนเล็กลงนะครับแล้วก็เป็น ยู เอส บี เสียบตรงที่หน้าเครื่องได้เลย ง่ายดีครับ ให้มาสองอันนะฮะยังไงก็อย่าลืมเล่นกับคนที่บ้านแล้วกันนะครับผม ส่วนของที่เหลือเนี่ยก็จะเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ เป็นสาย เอช ดี เอ็ม ไอ แล้วก็สาย ยู เอส บี แต่ว่าเขาไม่ได้ให้ตัว อะแดปเตอร์มาด้วยนะครับ มีแต่สาย ยู เอส บี ทำไงเนี่ยทีนี้ของในกล่องก็หมดแล้วด้วยนะครับ แล้วก็ของสิ่งหนึ่งที่ผมเกือบลืมไปนะฮะ มันมีคู่มือภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษด้วยนะฮะ ซื้อมาแล้วก็ลองแค่อ่านคู่มือกันดูนะฮะว่าตรงไหนใช้ทำอะไรกันบ้างนะครับ อันนี้เป็นข้อมูลพื้นฐานเลยที่คนมีเครื่อง Playstation Classic ควรจะทราบไว้นะครับ แล้วก็นี่ฮะ ผมเสียบ ยู เอส บี กับด้านหลังนะฮะ อันนี้ผมจะลองเชื่อมต่อดูนะฮะ กับอะแดปเตอร์ สายชาร์จโทรศัพท์นั่นแหละครับ เนี่ยฮะ หัวที่ชาร์จโทรศัพท์ ลองเสียบกับ Playstation Classic ดูครับ เพราะเขาไม่ได้ให้มาในกล่องนะฮะ ลองดูเลย ส่วนด้านหน้านะครับ ก็เสียบกับจอยที่เป็นช่อง ยู เอส บี เหมือนกันเลยฮะ ทั้งสองช่องนะครับ ส่วนด้านหลัง เอช ดี เอ็ม ไอ ก็เสียบกับทีวีปกติเหมือนทุกเครื่องที่ผ่านมา ทีนี้กดปุ่ม power ฮะ จะได้พบเสียงที่คุ้นเคย พอเราเปิดเครื่องขึ้นมานะครับ แน่นอนจะมีเกมรอเราอยู่นะฮะ ประมาณ ยี่สิบ เกมนะครับ ที่มากับเครื่องและแพ็กเกจนี้นะฮะ ลองเลือกและเล่นกันดูนะฮะ ว่าชอบเกมไหนกันบ้าง เกมดังๆในอดีตอย่าง Final Fantasy ภาค เจ็ด ก็มานะครับ Resident Evil ภาคแรกก็มี อาร์ โฟร์ ก็มี Rayman ก็มี GTA ภาคแบบต้นตำรับก็มีนะครับ ก็ลองเลือกเล่นกันดู ส่วนอันนี้เป็นหน้าต่างของ อ่า setting นะฮะ ดูว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็เป็นการเซตค่าต่างๆนะครับ ดูแล้วไม่ซับซ้อนครับ สามารถลองเล่นกันได้นะครับ มีอยู่แค่ไม่กี่เมนูนะครับ ส่วนด้านนี้จะเป็น Memory Card แบบจำลอง นั่นแสดงว่าเราไม่ต้องซื้อ Memory Card แจ่มเลย ส่วนตัวเกมนะฮะ ผมยกตัวอย่างเกม Rayman นะฮะ เกมยุคเก่าเนี่ยจะไม่ใช่จอแบบ สิบหกต่อเก้า แบบใหญ่ๆ ฟูๆ อย่างนั้นนะฮะ จะเป็นแบบ สี่ต่อสาม ครับ อย่างที่เห็นในภาพครับ มีแถบดำซ้ายขวานะฮะ ทั้ง Rayman แล้วก็ Resident Evil เลยครับ อันนี้เราให้ดูฉาก ผีโผล่ในตำนานฮะ ฉากนี้ใครเป็นเด็กๆนี่กลัวทั้งบ้านแน่นอน เครื่องนึงเล่นกันประมาณ สิบ คน นี่ฉากในตำนาน Resident Evil ภาคแรกนะฮะ ส่วนสายไฟชอบเกมต่อสู้นะฮะ ก็ไม่ต้องน้อยใจครับ มี Tekken สาม ให้มาลองหวดกับเพื่อนที่บ้านแน่นอนครับ เอาแบบว่าย้อนรำลึกถึงความหลังกันเลยทีเดียว นะครับ แต่ภาพก็ยังเป็น สี่ต่อสาม เหมือนกันนะครับ ไม่ใช่ หกต่อเก้า แล้วก็กราฟิกทั้งหมดเนี่ยก็ไม่ถูกอัปเกรดหรืออะไรเลยนะครับ ก็ยกมาทั้งดุ้นนะฮะ แล้วก็เอามายัดลงในเครื่อง Playstation Classic ทั้งดุ้นนั่นแหละครับ อันนี้ที่ผมหมายถึงเนี่ยไม่ใช่เกมนี้เกมเดียวนะฮะ ที่ผมลองหลายๆเกมในเครื่องนี้ เป็นทุกเกมเลยครับผม และแน่นอนครับที่พลาดไม่ได้คือ GTA ภาคต้นตำรับเลยนะฮะ มุมมองจะเป็นแบบ Bird Eye View หรือมองลงมาจากเครื่องบินนั่นแหละฮะ แล้วเราก็เล่นขโมยรถตบคนแก่รังแกเด็กตามใจชอบเลยครับ อันนี้แบบเกรียนแบบย้อนยุคกันนิดหนึ่งนะฮะ กราฟิกอาจจะไม่ได้สวยงามนะครับ แต่ว่าถ้าคุณชอบความคลาสสิกเนี่ย คุณควรจะซื้อไปสะสมแล้วก็เล่นมันซะ และถ้าหากว่าคุณอยากเปลี่ยนเกมล่ะต้องทำไง แน่นอนกดปุ่ม Reset ครับ แล้วก็จะมีให้เลือกเซฟเกมลงในเครื่อง แล้วคุณก็ไปเลือกเล่นเกมใหม่ได้ตามสบายใจเลยฮะ เอาละทั้งหมดนี้คือการแกะกล่องรีวิวนะฮะ PlayStation Classic ใครสนใจอยากสั่งซื้อนะฮะ ราคาไม่แพงเลยฮะ สามพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะครับ แถมมีประกันด้วยนะ ถามว่าสั่งซื้อได้ที่ไหน แน่นอนสั่งซื้อได้ที่เพจของผมได้เลยฮะ Facebook Hackshoot Channel ครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปในแกะกล่องรีวิวครับผม ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ